พี่น้องคะมื้อนี้พบพ้อยายสิทธิ์แปดหลอดค่ะ
ค่ะยายาอีสานส่งข่าวจ้า
ค่ะ มื้อนี้นะคะสองสาวแม่ลูกนี่แหละค่ะพี่น้องคะสินำเรื่องเล่าวของซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ที่บอสบอยได้โพสต์
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเขาปิดวงใช่ไหมแม่
ใช่ปิดวง
เขาปิดวง แต่จิแต่ปิดวงแต่ก็เหมือนไม่ปิดก็มีงานทุกวันก็เป็นมินิมินิคอนเสิร์ตแต่วันนี้บอสบอยได้โพสต์ว่าลืมกันหรือยังครับ
อ่า ค่ะ อ่า
พบกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยในรูปแบบเต็มวง
อ่า
อืมเต็มวงเต็มโชว์
อืม
แล้วก็วงเล็บ special เก็บตกที่วัดโคกกระเบื้องตำบลโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
โอ้โห
อ้าวโอ้ย พี่น้องค่ะ
อันนี้ก็คือพี่น้องก็เลยแบบว่าอ่ะสรุปปิดหรือไม่ปิดวงยังไงแม่
อ่า นี่แหละค่ะมีเอาไหนคือบอกว่าปิดวงแล้วคือไปมีงานอีหยังจังซี่แหมค่ะพี่น้องก็มีคนถามอยู่เด้ยายา
อ่ะ อ๋อ แม่มีมีเอ้าเอา
อ่ายายาอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาเข้าใจแน่ว่าเป็นแบบใด
จริงๆแล้วถ้ามีเงินจ้างนะเพิ่นก็ไปนะพี่น้องเอา
อ่ะสรุปซ้ำนี้แม่นบ่
เอาว่าเออถ้ามีเงินจ้างหนูว่าเพิ่นก็ไปได้เพราะว่าเพิ่นก็รับมินิคอนเสิร์ตอยู่แหม
ค่ะ
เพิ่นรับมินิคอนเสิร์ตแต่ถ้าวันไหนมีไปเต็มวงได้หรือมีผู้จ้างหนูว่าเพิ่นก็ไป
อ่า
นะแม่เนาะ
แล้ว แล้วอันนี้ที่สำหรับอ่าเพิ่นบอกว่ามีกระแส
อืม อือฮึ
หนึ่งที่บอกว่า หมอลำปิดวงไม่มีจริง
อืม
เออ
จริง
อ่าเพิ่นว่าจังซี่ยายา
จริง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเพราะอย่างรู้บ่สมัยแต่ก่อนเนาะอ่ายายาก็ทำงานอ่ายามมื้อคืนเนาะตามผับตามบาร์ตามอิหยังสถานบันเทิงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สถานบันเทิงเขาก็จะแบบนี้แหละที่แบบปิดฤดูกาลหมอลำก็จะไปโชว์ตามสถานบันเทิงต่างๆ
อ่า ค่ะ
อืมถ้ามีคนจ้างเขาก็จะมีเก็บบงเก็บบัตรเหมือนกัน
แม่นค่ะ
ถือว่าปิดวงว่ะแม่บ่ปิดเนาะ
ก็ถือว่าบ่ปิดเดะ
เขาก็ถือว่าเขาไปโชว์ตัวไปโชว์ตัว
แม่น
แต่เขาอาจจะไปไม่เต็มรูปแบบแต่วันนี้พิเศษก็คือที่จะมาพูดก็คือใจเกินร้อยนะเต็มโบะเต็มวงนี่เขาบอก
นั่นล่ะค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบเต็มวง
ค่ะ
อืม
มันเป็นจั่งซี้ยายานี่อย่างข่าวนี่เนาะแม่ยายสิทธิ์ก็ได้ไปเห็นบอสบอยเพิ่นเพิ่นไลฟ์สดแล้วล่ะว่า อ่า คนที่จ้างงานนี่
ค่ะแม่
เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
อื
อ่าแล้วเพิ่นก็คือประจบเหมาะของเพิ่นจังหวะของเพิ่นน่ะคือช่วงนี้ได้บ่จั่งซี้แหม
ม อือ อื
แล้วก็เลยเป็นคนที่แบบว่ารู้จักกับรู้จักกันมานั่นล่ะเป็น
ม
เอฟ ซี ที่ที่ฮักแพงจั่งซี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็บอสก็เลยได้รับงานบอสบอยนี่เพิ่นก็เลยได้รับงาน
อื ม
เพิ่นบอกว่า อ่า ถึงแม้นว่าบ่บ่เต็มร้อยปานใดก็เก้าสิบเก้าจุดเก้าพู้นล่ะสำหรับนี่ก็สิขาดแหน่แต่แดนเซอร์นิดๆหน่อยๆ
อืม หมาย หมายความว่าก็คือเป็นการคุยกันนอกรอบแล้วกับกับผู้จ้างผู้จ้างผู้
แม่น
ผู้
คุณ
ผู้จัดผู้จ้างคนนี้แม่นบ่เป็นเป็นการรู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้ว
แมนค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยมีการพูดคุยกับทางทีมงานทางลูกน้องลูกน้องแล้วว่าวันนี้จะรับงอกรับงานนะก็ต้อง
ค่ะ
ทุกคนพร้อมหรือเปล่าจะไปไหมก็ไหวกันไหมได้ไหมก็ต้องมีการเซาเสียงกันนะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ใจเกินร้อยก็คือเกินร้อยจริงๆก็พร้อมอ่าก็พร้อมบอสก็เรียกเรียกตัวก็คือพร้อมก็คือรับงานนี้โอเคก็ก็ถือว่า
เกินบ่ต้องห่วง ค่ะ เกือบเต็มร้อยพุ่นล่ะบอสบอยก็บอกว่าเท่ากับเต็มร้อยพุ่นล่ะ
อืม อาซั้นก็ต้องเอิ้นหมอลำเกือบเต็มร้อยตั่วบัดนี้
ค่ะ เกือบเต็มร้อยค่ะ <laughs> ค่ะอย่างว่าแบบขาดเขินนิดหน่อยกับอ่า
<laughs> อืม
แดนเซอร์อาจสิบางคนอาจสิกลับบ้านไปไกลหรือว่าอิหยังจั่งซี้ล่ะเพิ่นเพิ่นได้ออกมาเว้าอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็อยากเชิญชวนพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะๆๆ อืม
ไปเบิ่งได้เลยค่ะ ที่โคราชนี่แหละค่ะ พี่น้อง
อืมบ้านโคกกระเบื้องแม่
บ้านโคกกระเบื้องนี่แหละค่ะ
วัดโคกกระเบื้องตำบลโคกกระเบื้อง
ค่ะ ต้องยอมรับเนาะยายาว่าสำหรับซอแอนบอสบอยเกินร้อยจริง
อืม
ๆ
แน่นอน
ค่ะ แล้วยายาบ่แม่นเฉพาะว่าสิไปรับงานจับจอบหน่อยส่ำนี้เด้ความขยันความ
อืมแม่นแม่นค่ะ
อืมของของเพิ่นแหมของซอแอนเพิ่นเพิ่นออกมาหยังก็มาไล่ขายเสื้อผ้านั่นแหมยายา
ส่งต่อเสื้อผ้ามือสองจากแอนแอนว่านะอายาก็ได้เบิ่งอยู่แต่ว่าตัวยายาใส่กับซอแอนบ่ได้ดอกแต่มีแต่ชุดสวยๆคือบางครั้งอะแอนก็แทบไม่ได้ใส่เลยก็มีก็ไปเบิ่งนางฟ้ายังมีแต่ชุดสวยๆแล้ว
อา ค่ะ แม่น เห็นบ่ตู้เสื้อผ้าเพิ่น
แม่นแม่
เยอะ เยอะมากจริง ๆ ค่ะพี่น้องคะ
แล้วซอก็มาลองใส่ให้ดูว่าตัวนี้เป็นอย่างงี้นะมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
งามแรง
มีแต่ตัวงามๆเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็พังเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ใส่บางตัว
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ใส่ครั้งเดียวจั่งซี้นะ
แต่บอกได้เลยค่ะซ้อแอนเพิ่นไลฟ์สดตอนนั้นนะคนเข้าไปเบิ่งเนาะตั้งเจ็ดพันกว่าคนค่ะพี่น้องขณะนั้นนะ
อือฮึ โอ้โฮมันบ่ได้ขายแพงเดะแม่มันขายถูกๆอืม
บ่แพงแต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นมีแต่ของยี่ห้อทั้งนั้นพี่น้องคะ
แม่นแบรนด์ส่วนมากจะเป็นแบรนด์อืม
ค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง แล้วแต่
งานป้ายงานป้ายอืม
อา แล้วก็ ขายหมดอะยายาเอา
อ้าวเบิดแล้วเนาะแม่ถูกๆหนึ่ง
หมดถูกๆแล้วก็สวยงาม
แล้วอย่าง
สวยนำแหม
อย่างซ้อแอนน่ะเสื้อผ้าไม่มีตำหนิแน่นอน
แน่นอนค่ะใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่อแค่นั้นค่ะพี่น้อง
อืมเทื่อสองเทื่อ อืม
อุ๊ย
นั่นล่ะต้องยอมรับว่าเพิ่นเอาซุแนวอีหลีอืม
ยอมรับเพิ่นอีหลีค่ะคู่นี้ บ่ว่าทุกสิ่งอย่าง โอ๊ย เพิ่นขยันแรงแหม
เพิ่นเขาเอิ้นว่าหยังเกาะแม่
เอ้าเอิ้นให้มันถูก
อ่า เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นติ
อา เฮ็ด
ลูกชายเรามักเว้าแหมเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเพิ่นเพิ่นเพียรเฮ็ดเอาแหมแม่
อืม นั่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ดู๋
แม่นอืม
เพราะว่าคันพูดถึงแล้วเนาะ เรานำมา เราย้อนขึ้นไปจักหน่อยเนาะ จากพื้นเพจั่งบอสบอยเนาะ เพิ่นก็เคยนำเล่าถึงประวัติที่ผ่านมาของเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
คือเพิ่นลำบากมาแต่น้อย
แม่นค่ะ
เพิ่นก็สู้เอามาแต่น้อยค่ะ เพิ่นก็อยู่กับยายกับแม่มาแต่น้อย
หือ
สู้เอา
ซ้อก็ลำบากแต่น้อยคือกันคือกันนะแม่คือกัน
ซ้อก็ลำบากอืมซ้อก็ลำบากคือกัน ล้มลุกคลุกคลาน
ต่างฝ่ายต่างสู้
คลานมาจากค่าตัวสามร้อยสี่ร้อยคือกันเดะยายา
แม่นแม่จากนับศูนย์จากศูนย์กันเบิดล้มลุกคลุกคลาน
อา แล้ว มื้อหนึ่งมามีมื้อนี้น่ะ อื้อ สังว่าเป็นชีวิตเราเนาะคือสิ happy เนาะยายา
อ่า แล้วเราก็มีแม่
แม่นบ่
เราก็ต้องยินดีแสดงความยินดีกับทั้งบอสกับซ้อว่ากว่าจะมีวันนี้เขาก็
ยินดีอย่างมาก ค่ะ
เขาก็ต้องผ่านความลำบากผ่านบททด่สอบมาเยอะแยะมากมายกว่าที่เขาจะมายืนตรงจุดนี้ได้
ใช ค่ะ นี่แหละค่ะ
อืม
คือที่เรานำเสนอ อ่า แล้วข่าวของซ้อแอนบอสบอย บ่ เว้าถูกบ่ซ้อแอนบอสบอย เออ ถูกอยู่ค่ะ
แม่นแม่
ดู๋ดู๋นี่บ่แม่นหยังเดะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นว่าความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นนี่ คำนี้ใช้ได้เนาะยายา
ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
ใช่ค่ะ
อีหลี เพราะว่าหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งนี่เราเห็น เราเห็นซ้อแอนนี่ ก็จะเป็นต้นแบบให้กับศิลปินน้อง ๆ คนรุ่นใหม่ได้เยอะแยะมากมาย
แม่น
แล้วก็บอสบอยก็เป็นศิลปินต้นแบบให้ทางฝ่ายชายไป
ค่ะ
เนาะ เรารู้สึกว่าทั้งคู่เป็นศิลปินต้นแบบจริง
ค่ะ
ๆ ของวงการ
แม่นค่ะ แล้วก็น่าเอาเยี่ยงอย่าง
อืม ค่ะ
คือว่า คือบ่ บ่ละความพยายามอะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
บ่ว่าสิล้มจักเทื่อก็พร้อมที่สิลุกขึ้นมาสู้ค่ะพี่น้อง จนมาถึงมื้อนี้
แม่น ต้องบอกว่าการที่จะเป็นผู้นำคนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนเกินไป มีไม้อ่อน่ไม้แข็ง
แม น
ซึ่งมันอยู่ในตัวทั้งซ้อแอน
ค่ะ
แล้วก็บอสบอยเนาะเพราะเราเห็นในหลาย
แม่นค่ะ
ๆ หลาย ๆ บทบาทของทั้งบอสบอยนี่ มันก็จะมีลูกเล่นกับลูกน้อง ทีเล่นทีจริง
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงเล่น
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงจริงจัง
ค่ะ
นี่แหละมันจั่งเป็นที่เคารพนับถือของลูกน้องเนาะแม่เนาะ
ก็ต้องแบบนั้นเดะยายา ถ้าเคร่งหลาย
ถึงจะเข้าถึงลูกน้องเนาะแม่เนาะ
ถ้าเคร่งหลายมันก็ขาด
อือฮึ
หมายถึงว่าคันตึงเกินไปลูกน้องก็แบบมีเรื่องหยังในใจก็บ่กล้าที่สิสิเว้าเอ่อ
แม่น บ่กล้า บ่กล้าเปิด
บ่กล้าเปิด
ค่ะ
อ่า ถ้า ถ้าสมมุติว่าผู้นำเคร่งเกินไปเนาะ
แม่นค่ะ
อย่างบอสบอยนี่เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะสำหรับว่า
แม่นซ้อแอนนำ
แม่น ซ้อแอนนำค่ะ สำหรับแบบว่ามีลูกเล่นลูกจริงแหมพี่น้องมี
แม่น
มีบท บทเอาจริงก็มีคือกันค่ะพี่น้อง
แม่น เพราะเราเห็นบ่อยบ่อยนะ
ค่ะ
เราเห็นอยู่นะ เราเห็นอยู่
ถ้าเราบ่มีบทจริงจังก็ลูกน้องก็บ่เก่งอีก
มันสิ
มันก็
ละหลวมนะเพราะว่าอยู่กับคนหมู่มากเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เว้าถึงเทื่อใดเนี่ยเป็นจั่งใดล่ะ
ละหลวมไป ค่ะ เว้าถึงยามใดยายจิก็ยิ้มบ่หุบ
เออ อีหลีเนาะ
เพราะว่า
ชื่นชมเนาะแม่เนาะ ชื่น
ขณะเว้าจั่งซี้ก็ยังเห็นสอง สองคนยืนเรียงกันทีลีอยู่ อันนั้นมันอยู่ในจินตนาการ
ละเราชื่นชอบแล้วเราก็เลยชื่นชมเขาไปด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่จั่งใดก็แล้วแต่ก็ขอฝากงานวันนี้นะคะ
แม่นค่ะ
ที่วันนี้ก็คือที่
วัดวัดโคกกระเบื้อง
วัดโคกกระเบื้อง ตำบลโคกกระเบื้อง
ค่ะ
อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมานะคะ Special เก็บตกกับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มรูปแบบค่ะ
ค่ะ ค่ะฝากพี่น้องที่อยู่แถว
อืม
อ่า วัดโคด โคกกระเบื้องค่ะ
ค่ะ
อ่า นครราชสีมาเหรอ
แม่นค่ะ
ค่ะ ไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยหลายๆค่ะพี่น้องคะ
แม่นอุ๊ย อย่าลืมให้พระเอกใหม่นะเด้อ พระเอกอาร์ต อรรถชัยใจเกินร้อย
เออเนาะลืมบ่ฮอด
เออเห็นเพิ่นอยู่
อืม
น่าจะเป็นเวทีแรกนะที่เขาขึ้นของใจเกินร้อยเต็มเต็ม
แม่น
เต็มแบบว่า เต็มรูปแบบนะแม่ ว
ใช่
เวทีนี้แหละอันแรกนะแม่เนาะของใจเกินร้อยเนาะ
แม่นๆ ๆ ๆค่ะ
ก็ยังไงก็ อ่ะ สุดท้ายก็ฝากไปให้กำลังใจพระเอกอาร์ต อรรถชัยใจเกินร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราสองคนค่ะ ญาญ่าอีสานส่งข่าวค่ะ
ยายสิทแปดหลอดค่ะ
สิขอลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ